20 เรื่องแปลกของไทยที่ทำให้คนญี่ปุ่นช็อก ประเทศไทยเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางยอดนิยมของชาวญี่ปุ่นด้วยเสน่ห์ของวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์อาหารที่อร่อยหลากหลายและบรรยากาศที่เต็มไปด้วยสีสันอย่างไรก็ตามเมื่อชาวญี่ปุ่นมาเยือนเมืองไทยหลายสิ่งหลายอย่างกลับแตกต่างจากสิ่งที่พวกเขาคุ้นเคยในบ้านเกิดไปอย่างสิ้นเชิงทำให้บางคนรู้สึกประหลาดใจบางคนช็อกและบางคนถึงกับตั้งคำถามว่านี่คือเรื่องปกติของไทยจริงเหรอ สำหรับคนไทยสิ่งเหล่านี้อาจเป็นเรื่องธรรมดาที่พบเห็นได้ในชีวิตประจำวันแต่สำหรับชาวญี่ปุ่นที่ขึ้นชื่อเรื่องความเป็นระเบียบแบบแผนกฎเกณฑ์ที่เคร่งครัดและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันสุดขั้วหลายๆเรื่องจึงกลายเป็นสิ่งที่ชวนอึ้งและต้องใช้เวลาทำความเข้าใจบางเรื่องอาจสร้างความสนุกสนานและขำขันในขณะที่บางเรื่องอาจทำให้พวกเขาสับสนจนต้องหยิบกล้องมาถ่ายรูปโพสต์ลงโซเชียลเพื่อแชร์ประสบการณ์สุดแปลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึก 20 เรื่องแปลกของไทยที่ทำให้คนญี่ปุ่นช็อกตั้งแต่เรื่องจราจรอาหารวิถีชีวิต วัฒนธรรมไปจนถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆที่พวกเขาไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนมาดูกันว่าอะไรบ้างที่ทำให้คนญี่ปุ่นต้องร้องว่า อิหยังวะ 1. การจราจรสุดโหดติดระดับตำนานใครที่คิดว่ารถติดโตเกียวหนักแล้วมาเจอกรุงเทพรับรองช็อกบางครั้งระยะทางแค่ 5 กิโลเมตรใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงในช่วงเวลาเร่งด่วนรถแทบไม่ขยับเลยมีไฟแดงที่นานมากบางจุดนานเกิน 5 นาที ที่ญี่ปุ่นรถติดแค่ไหนก็ยังมีวินัยขับตามช่องทางของตัวเองแต่ที่ไทยแซงซ้ายขวาปาดหน้ามอเตอร์ไซค์มุดทุกทางคนญี่ปุ่นที่มาเจอครั้งแรกถึงกับอุทานว่านี่มันสนามรบชัดๆ 2. แท็กซี่ปฏิเสธผู้โดยสารแบบไม่แคร์ที่ญี่ปุ่นแท็กซี่มีหน้าที่รับผู้โดยสารไปทุกที่แต่ที่ไทยบางครั้งคนขับจะถามก่อนว่าไปไหนถ้าตอบแล้วไม่ถูกใจเช่นรถติดหรือไกลเกินไปแท็กซี่ก็ขับหนีไปเลยบางครั้งแท็กซี่ไม่ยอมกดมิเตอร์ขอเหมาแทนคนญี่ปุ่นงงมากว่านี่แท็กซี่เลือกผู้โดยสารได้เหรอ 3. อาหารไทยเผ็ดระดับเผ็ดน้อยก็ทำลิ้นพังชาวญี่ปุ่นบางคนมั่นใจว่าฉันกินเผ็ดได้แต่พอมาลองส้มตำเผ็ดน้อยหรือต้มยำกุ้งเผ็ดกลางเข้าไปเท่านั้นแหละน้ำตาไหลจมูกโล่งหูอื้อรีบขอน้ำเปล่ามาดื่มแต่ดื่มแล้วเผ็ดขึ้นไปอีกบางคนต้องใช้เวลาเป็นปีๆกว่าจะทนความเผ็ดของพริกขี้หนูไทยได้ 4. ทุเรียนเท่ากับระเบิดกลิ่นที่ญี่ปุ่นทุเรียนเป็นผลไม้หายากและแพงมาก แต่ที่ไทยคนไทยกินกันเหมือนเป็นของว่าง สำหรับบางคนแค่ได้กลิ่นก็ตกใจบางโรงแรมและรถไฟฟ้าในไทยห้ามนำทุเรียนเข้าเพราะกลิ่นรุนแรงเกินไปแต่เมื่อได้ลองชิมบางคนกลับบอกว่าอร่อยกว่าที่คิดกลิ่นเหมือนนรกแต่รสชาติเหมือนสวรรค์คือคำพูดของชาวญี่ปุ่นบางคนที่ลองทุเรียนครั้งแรก 5. แมลงทอดคือของว่างถ้าถามชาวญี่ปุ่นว่าอยากลองตั๊กแตนทอดไหมส่วนใหญ่จะส่ายหน้าแล้วตอบว่ามุรีแปลว่าไม่มีทางแต่พอได้ลองบางคนกลับติดใจกรอบอร่อยกว่าที่คิด ที่ญี่ปุ่นแมลงเป็นของแปลกแต่ที่ไทยวางขายตามตลาดนัดเหมือนขนมขบเคี้ยวมีตั้งแต่จิ้งหรีดตั๊กแตนดักแด้หนอนไหมแมงป่องแม้จะใช้เวลาทำใจนานแต่ชาวญี่ปุ่นที่กล้าลองหลายคนยอมรับว่าจริงๆแล้วมันอร่อยนะ 6. มอเตอร์ไซค์บนฟุตบาทที่ญี่ปุ่นฟุตบาทคือทางเดินของคนแต่ที่ไทยมอเตอร์ไซค์ใช้เป็นถนนได้ด้วยคนญี่ปุ่นที่เดินอยู่ดีๆเจอมอเตอร์ไซค์บีบแตรไล่ตกใจมากบางทีต้องกระโดดหลบกันกลางถนนที่ญี่ปุ่นเรื่องนี้ผิดกฎหมายหนักมากแต่ที่ไทยดูเหมือนเป็นเรื่องปกติ บางคนถึงกับถามว่าคนไทยขับมอเตอร์ไซค์เก่งขนาดนี้ได้ยังไง 7. ไฟแดงที่ไทยนานเกินไปที่ญี่ปุ่นไฟแดงโดยเฉลี่ยรอแค่ 40-90 วินาทีแต่ที่ไทย บางแยกต้องรอถึง 5 นาที มีตัวเลขนับถอยหลังทำให้รู้ว่าฉันต้องยืนรออีกตั้ง 250 วินาทีบางคนรอจนเมื่อยขาแล้วสังเกตว่าคนไทยบางคนเดินข้ามตอนรถติดแบบไม่สนไฟแดง 8. หมาแมวไทยใช้ชีวิตอิสระสุดๆที่ญี่ปุ่นหมาแมวต้องมีเจ้าของและถูกเลี้ยงในบ้านแต่ที่ไทยหมาไทยเดินเล่นทั่วถนนเหมือนเป็นเจ้านายของพื้นที่แมวไทยนอนกลางวัดเหมือนเป็นพระประจำวัดบางตัวเดินเข้าร้านอาหารแล้วขอข้าวกินหน้าตาเฉย ชาวญี่ปุ่นบางคนมองว่าหมาแมวไทยใช้ชีวิตอิสระกว่ามนุษย์ญี่ปุ่นซะอีก 9. ข้าวเหนียวมะม่วงเป็นของหวานที่ญี่ปุ่นข้าวคือของคาวกินกับปลาซุปและเนื้อแต่ที่ไทยคนไทยเอาข้าวเหนียวมากินกับมะม่วงและกะทิตอนแรกชาวญี่ปุ่นคิดว่ามันต้องแปลกแน่ๆแต่พอลองแล้วทำไมมันอร่อยขนาดนี้ 10. คนไทยไหว้กันทุกที่ที่ญี่ปุ่นคนไหว้พระแค่เวลาไปวัดแต่ที่ไทยไหว้ศาลพระภูมิไหว้เจดีย์ไหว้ต้นไม้ไหว้พระในห้างก็มีบางคนไหว้ทุกวันตอนออกจากบ้านชาวญี่ปุ่นแปลกใจมากว่าทำไมคนไทยไหว้เยอะขนาดนี้ 11. เซเว่นอีเลฟเว่นเยอะจนตกใจเซเว่นอีเลฟเว่นในญี่ปุ่นมีเยอะมากแต่ที่ไทยเดิน 5 นาทีเจอ 3 สาขาบางทีเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ตรงข้ามกันเลยมีเมนูแปลกๆที่ญี่ปุ่นไม่มีเช่นข้าวเหนียวไก่ทอดชาวญี่ปุ่นบอกว่านี่มัน เซเว่นอีเลฟเว่นเมืองหลวง 12. คนไทยมีชื่อเล่นแปลกๆที่ญี่ปุ่นชื่อเล่นมักมาจากชื่อจริงเช่นยูตะอาจเรียกว่ายูแต่ที่ไทยคนชื่อหมูปูกบนกเต่าได้ยังไงทำไมคนไทยชื่อบีบีหรือแนนนี่กันเยอะบางคนคิดว่าเป็นแค่เรื่องสนุกๆแต่พอรู้ว่าคนไทยใช้ชื่อนี้จริงๆก็งงหนักมาก 13. โรงเรียนไทยดูชิลกว่าเยอะที่ญี่ปุ่นนักเรียนเครียดมากเรียนหนักตั้งแต่เช้าถึงเย็นแต่ที่ไทยใส่รองเท้าแตะมาเรียนได้นั่งกินข้าวกลางห้องเรียนได้อาจารย์ดูใจดีและเป็นกันเองชาวญี่ปุ่นอิจฉามากเพราะเด็กไทยดูมีความสุขกว่าเยอะ 14. อาหารไทยถูกและอร่อยเวอร์ที่ญี่ปุ่นราเมงชามละ 1,000 เยน 250 บาทแต่ที่ไทยข้าวกะเพราไข่ดาว 50 บาทส้มตำไก่ย่าง 100 บาทโรตีนมข้นหวาน 20 บาทชาวญี่ปุ่นบอกว่าถูกและอร่อยกว่าญี่ปุ่นอีก 15 คนไทยเดินถนนแบบไร้ระเบียบที่ญี่ปุ่นคนเดินแยกฝั่งชัดเจนแต่ที่ไทยเดินมั่ว บางคนเดินย้อนศรเดินกลางถนนโดยไม่สนใจรถ 16 ตลาดนัดกลางคืนคึกคักแบบไม่หลับไม่นอนที่ญี่ปุ่นร้านค้าปิดเร็วแต่ที่ไทยตี 2ยังเดินชิลๆได้ มีของกินทุกอย่างตั้งแต่ซีฟู้ดยันเสื้อผ้ามือสองไฟสวยอาหารอร่อยคนเยอะสนุกมาก 17 ศาลพระภูมิมีทุกบ้านที่ญี่ปุ่นมีวัดกับศาลเจ้าแต่ที่ไทยศาลพระภูมิอยู่หน้าบ้าน มีของเซ่นไหว้ทุกวันบางคนแวะไหว้ก่อนออกจากบ้านชาวญี่ปุ่นถึงกับบอกว่า เป็นวัฒนธรรมที่ไม่เคยเห็นมาก่อน 18 ระบบคิวต้องแย่งกันขึ้นลิฟต์ที่ญี่ปุ่นต่อคิวแปะมากแต่ที่ไทย ลิฟต์มาถึงปุ๊บแย่งกันเข้า บางทีคนยังไม่ออกก็แทรกตัวเข้าไปแล้ว 19 คนไทยใช้ชีวิตสบายๆกว่าญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นคนเร่งรีบแต่ที่ไทย ไม่เป็นไร คือคำที่ได้ยินบ่อยที่สุด ชีวิตดูไม่เครียดใจเย็นกว่า 20 แม้ไทยจะแปลกแต่ก็น่าอยู่ สุดท้ายแม้ชาวญี่ปุ่นจะช็อกกับหลายเรื่องแต่ทุกคนเห็นตรงกันว่า เมืองไทยสนุกอาหารอร่อยและคนไทยใจดีที่สุด